สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABG นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะ อีหล่าน้อยเมื่อคืนนี้ผู้ใดเห็นหยังแน่ พี่น้อง อีหล่าน้อยแสดงบอกเลยว่า เต็มรูปแบบ เต็มสปิริต มีสปิริตเท่าใดอีหล่าน้อยใส่เต็มแม็กซ์เลยเมื่อคืนนี้ อีหล่าน้อยมีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้อง บอกเลยว่าสุดๆ อีหล่าน้อยแสดงได้ดีมาก ถึงมากที่สุดเลยพี่น้องเมื่อคืนนี้เนาะ โอ้ย ลุกขึ้นเต้น ลุกขึ้นฮาวแหม เบิ่งรู้สึกฮาว เบิ่งในตามีความสุข ยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใส นั่นหมายความว่า อีหล่าน้อยเฮาชัดเจน อีหล่าน้อยคงจะบ่มีอิหยังคาใจ เรื่องราวของความทุกข์ บ่ว่าจะเป็นดราม่งดราม่าต่างๆ อีหล่าน้อยคงจะเอาออกไปเบิดแล้วนะคะ และที่สำคัญพ่อๆ แม่ๆ FC กะเข้าใจแล้ว ว่าอีหล่าน้อยคือเบอร์หนึ่ง อีหล่าน้อยคือยืนหนึ่ง อีหล่าน้อยคือบอกว่าศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าน้อยคือศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงใหญ่ วงหนึ่ง เอาจั่งซั้น แล้วพ่อๆ แม่ๆ FC ก็เข้าใจแล้วว่าน้องฮักแพงเข้ามากะเพราะน้องฮักแพงสิไปเป็นวงสอง สิไปเป็นศูนย์หน้าวงสอง นี่คือความรู้สึกสบายใจของน้องอุ๋งอิ๋ง แอดเพนว่า น้องอุ๋งอิ๋งก็สิสบายใจขึ้นว่าพ่อๆ แม่ๆ FC เข้าใจแล้ว ประมาณนั้น พ่อๆ แม่ๆ FC บ่ทันเข้าใจอีหล่าน้อยก็เป็นทุกข์ใจเนาะ ตอนนี้คือให้เข้าใจว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีผู้บริหารคือบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ ลำดับจากหน่อย ตอนแต่สมัยอีหล่าน้อยเข้ามาใหม่ๆ ถ้าเฮาจำได้ บอสโจก็เฮ็ดคือกัน บ่ต่างกันกับกำลังเฮ็ดกับน้อง กำลังซอยน้อง พยุงน้องฮักแพง เหมือนกันกับตอนนั้นพยุงน้องอุ๋งอิ๋ง พยุงอุ๋งอิ๋งของเฮา บ่ว่าจะเป็นการถ่ายคลิป บ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดคอนเทนต์โน่นนี่นั่น พูดคุยกับลูกตลอดเวลา จนในที่สุดเฮาก็ได้ฮู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เฮาก็ได้ฮู้จักอีหล่าน้อยชัดเจน นำส่งจนอีหล่าน้อยได้ติดอันดับโลก เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทย แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่ความสามารถของอุ๋งอิ๋งนำ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นผู้ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เป็นผู้มีของในตัว ถึงได้สามารถเดินหน้าไปจนฮอดระดับโลก จนเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเนาะ ตรงนี้คำว่าเบอร์หนึ่งของเมืองไทย บ่ได้หมายความว่าอีหล่าน้อยยังครองบ่ได้ ตอนนี้อีหล่าน้อยยังครองได้อยู่ตลอดเวลา และนับมื้อสิหลายขึ้นด้วยซ้ำแม่นบ่พี่น้อง สังเกตได้วัดได้ที่พ่อพ่อแม่แม่ FC มาเบิ่งหลายขึ้น เต็มหน้าฮ้านอาญะทุกเวทีแน่นเอียด และตอนนี้บอสโจเองก็กำลังนำส่งน้องฮักแพงแม่นบ่คะพี่น้องเฮาทำความเข้าใจ พร้อมๆกันเนาะ น้องฮักแพงเข้ามาบอสโจก็บ่ได้ต่างกันกับอีหลาน้อยเข้ามาตอนแรก แต่สิโด่งสิดังได้หรือไม่ยังไงอยู่ที่น้องฮักแพง น้องฮักแพงมีของน้องฮักแพงสิดึงศักยภาพของเจ้าของออกมาได้มากหน่อยส่ำใดอยู่ที่ตัวน้องฮักแพงแม่นบ่พี่น้อง แต่บอสโจมีหน้าที่นำเสนอเพิ่นเป็นเจ้าของวง เพิ่นเองก็ผลักดันให้ที่สุด เพราะนี่คือศูนย์หน้าของวงสอง แม่นบ่คะพี่น้อง เพิ่นเองก็ยังคงประกาศที่จะรับเพิ่มเติมอีกอยู่บ่ได้หมายความว่าสิเอาเฉพาะศูนย์หน้าพระเอกนางเอกเยอะแยะที่เพิ่นยังต้อนรับอีกอยู่เนาะพี่น้อง ตรงนี้ให้เข้าใจว่า วงหนึ่งวงสอง วงหนึ่งคืออีหลาน้อย วงสองเป็นน้องฮักแพง ก็ที่น้องฮักแพงมาขึ้นเวทีตรงนี้คือมาฝึกฝนเจ้าของ เพราะน้องบ่ได้แม่นศิลปินมาก่อน เหมือนกันกับอีหลาน้อย บ่ได้แม่นศิลปิน ใหญ่มาก่อน กะต้องมาฝึกฝนเจ้าของให้ชินต่อหน้าเวทีให้ชินต่อการพบปะพี่ๆน้องๆ ให้ชินต่อการใส่เสื้อผ้าหน้าแพร ให้ชินต่อการเดินเหินเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะทำความเข้าใจกันประมาณนั้น นะคะสำหรับเมื่อคืนนี้อีหลาน้อยบอกเลยว่า ทำการแสดงได้เต็มรูปแบบสนุกสนานเต็มที่ในช่วงคอนเสิร์ตของอีหลาสุดๆอีหลีน่าฮักน่าแพงเนาะพี่น้องเนาะและอีหลาน้อยก็ได้มาลัยจากพ่อๆแม่ๆ FC หลากหลาย แน่นเอียดบอกเลยว่ามาจากทั่วทุกสารทิศพร้อมทั้งหน้าเวที อีหลาน้อยก็ได้กล่าวขอบบุญขอบคุณพ่อๆแม่ๆสู่ผู้สู่คนบ่ว่าจะเป็นบ้านฮักทุกหลังนะแล้วก็พ่อๆแม่ๆ FC จากทางกทม แล้วก็พ่อๆแม่ๆ FC ผู้และกับผู้อยู่เบื้องหลังสู่ผู้สู่คนอีหลาน้อยก็ได้ทำการกล่าวขอบบุญขอบคุณ โดยการโพสต์ลง ให้ได้รับรู้สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณที่ฮักแพงอีหลาบ่มาตลอดบ่เคยถิ่มอีหลาน้อยเลย จนมาถึงมื้อนี้นี่คือความรู้สึกของลูกสาวหลาของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะทุกคนได้ให้กำลังใจหลาขอบพระคุณที่มอบชีวิตดีๆให้กับหลาและครอบครัวนะคะหลามีความสุขอีหลีค่ะจ้ามื้อนี้พ่อๆแม่ๆคือหัวใจสำคัญของอีหลาเด้อ นี่อีหลาน้อยได้กล่าวว่าจั่งซั้น หลาฮักพ่อๆแม่ๆเด้อจ้า นี่คือสิ่งที่หลาน้อยมอบให้พ่อๆแม่ๆสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยบอกว่าจะบ่ลืมพระคุณที่มอบให้หลา นี่คือสิ่งที่หลาน้อยได้กล่าวเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดความเป็นอีหลาน้อย แล้วก็ความเป็น เจ้าลูกสาวเจ้าของวงอีหล่าน้อยแสดงความเป็นพี่สาวเต็ม 100 เปอร์เซ็นต์ อีหล่าน้อยแสดงความเป็นครูบาอาจารย์ น้องอาจจะบ่รู้หรอกว่าความว่าเป็นครูบาอาจารย์คือหยังนะคะ นั่นคือต้นแบบ ต้นแบบเฮ็ดจั่งใดน้องๆย่างมานำก้น เพิ่นก็สิย่างนำก้นเอง แม้นสิอายุหลายกว่าอีหล่าน้อย เข้ามาทีหลังก็ต้องเบิ่งอีหล่าน้อยเป็นต้นแบบคือเก่า เพราะอีหล่าน้อยคือผู้ที่ดังที่สุดในเมืองไทยแล้วตอนนี้ แอดเพนเว้าได้เต็มปาก ถ้าบอกว่าจะมาอยากดังเป็นที่หนึ่งเหมือนอีหล่าก็ต้องไปล้มแชมป์ก่อน ก็คืออย่างอีหล่าน้อยเป็นแชมป์ติดอันดับโลก ติดอันดับที่ 17 ของโลกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าท่านใดสามารถที่จะขึ้นมาได้รับตำแหน่งตรงนี้ ก็คงจะถือว่าเป็นการ ถ้าบอกว่าอีหล่าน้อยครองแชมป์ ถ้าว่าจะมีแชมป์คนต่อไปสิต้อง ลำดับสิต้องถอยลงมาหลายหน่อยกว่าอีหล่า ถืกบ่คะ เอาตอนนี้อีหล่าน้อยเฮายังครองความเป็นหนึ่งอยู่เนาะ แม่นบ่คะพี่น้อง โอเคนะคะ สำหรับพี่น้องเข้ามามื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อ ที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กับแอดเพนนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากแชร์ออกไปค่ะ พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ABJ ห้อยท้ายนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากแชร์ออกไปนะคะ ส่วนท้ายคลิปกับบอสโจฝากช่องให้กับแอดเพนคือเก่าเนาะ จังใดเสียก็ขอบบุญขอบคุณในความกรุณาของบอสโจนะคะ เพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพน เชิญติดตามรับชมนะคะ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ